สวัสดีครับควอนตัมนะครับ วันนี้จะมา ทำแบบฝึกหัดนะครับ อันนี้ต่อจากวิดีโอที่แล้วนะครับ เป็น แบบฝึกหัด เขียนแบบพื้นฐานนะครับ เป็นการมองภาพฉายนะครับโดยเขาให้ภาพ3มิติมาแล้วก็มองภาพฉายว่าเขาจะถามอย่างเช่นภาพด้านหน้าเป็นยังไงก็ตอบนะครับ โอเค โดย เขาจะกำหนดทิศทางของภาพให้ก่อนว่า ด้านหน้าก็คือด้านนี้แสดงว่าด้านข้างเราต้องมองจากด้านนี้มานะครับ เราต้องอ้างอิงจากที่เขาบอกนะครับด้านหน้า นะครับ ข้อนี้เขาให้หาภาพด้านข้างก็จะมี2อัน ก็คือด้าน left side กับ ด้าน right side ตรงนี้ โอเค ด้าน เริ่มนะครับจากด้านซ้ายสมมุติกำหนดให้ตรงนี้เป็น1 2 3 4ต้องเห็นพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ จากนั้นก็เห็นตรงนี้ด้วย 5 และ 6 นะครับ ก็คือมีพื้นที่สี่เหลี่ยม2อัน คราวนี้ก็ ถ้ามีพื้นที่สี่เหลี่ยม2อันเนี่ยก็จะมีข้อ 3 และข้อ 4 โอเค สิ่งที่ต่างกันก็คือไอ้ตรง hidden line ด้านใน ซึ่งรายละเอียดด้านในก็จะมี แค่ hidden line ไอ้เส้นตรงนี้ที่มันขอบเข้าไป ทั้งว่า3เนี่ยไม่ใช่แล้ว อันนี้เยอะผิดปกตินะครับ เพราะอันนี้ ที่ผิดก็จะมีตรงนี้ด้วย อันนี้เห็นว่ามันอยู่ด้านล่างสุด เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ผิดนะครับ ไม่ใช่เป็นขอบอย่างนี้นะ โอเค เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อ 5 นะครับข้อถ้าเป็นด้าน left side นะ ตอบข้อ 5 นะครับ เนาะตรงนี้ก็เป็น 1 อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมโปรแกรมมันชอบเลื่อนนะครับ2 5 6 3 4 แล้วก็ที่เป็นด้านในนะครับ ตรงนี้ ด้านถ้าเป็นด้านมองจาก right side ข้อนี้มีไหม ข้อนี้ไม่มีนะ ถ้ามองจาก right side นะครับ โอเค ถ้ามองจากด้านหน้าบ้าง อันนี้ง่ายนะครับ ก็ตอบข้อ 2 อันนี้ถ้าถามด้านหน้านะครับ ก็ตอบข้อ 2 ได้เลยนะ อันนี้ข้อนี้ง่ายนะก็มองเป็นหกเหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็เป็นส่วนข้างบน ถ้ามอง top view ข้อนี้ต้องตอบ ข้อนี้ข้อ 5 ข้อ 1 ใกล้เคียง แต่ว่าไอ้ช่องตรงนั้นมันไม่ได้สุดตรงนู้นนะครับเพราะฉะนั้นข้อ นี้ก็จะผิดไป เพราะฉะนั้นถ้ามองด้าน top เราไล่จากอย่างนี้ก่อน ก็คือเป็นที่สี่เหลี่ยมปกติก่อนนะครับ ที่สี่เหลี่ยมปกติแล้วก็มีขีดตรงนี้นะขีด6กับ5อันนี้เป็น2กับ3แต่ทำไมไอ้ตรงนี้ก็จะมี hidden line ตรงนี้ แล้วก็ hidden line ตรงนี้ แล้วก็ hidden line ตรงนี้ลงมา เราก็จะมีขีดข้างๆอีกนะ ขีดด้านข้างตรงนี้ พอมองออกไหมเดี๋ยวขอทำอีกทีนะ นี่ อันนี้เป็นขอบใหญ่มันจากนั้นก็มี อันเล็กๆ2อันตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นด้าน top นะ ด้าน top view นะครับโอเค ไปข้อ12บ้างนะครับ จากภาพที่ให้เขาต้องการหาภาพด้านบนนะครับ นี่ภาพด้านบน ด้านบนสิ่งที่เห็นง่ายสุดก็คือนี้ก่อนเลยสี่เหลี่ยมด้านซ้าย ก็จะมีข้อไหนบ้าง มีข้อ2ก็มี3ก็มีแต่2เนี่ยน่าจะผิดเนื่องจากอะไรตรงนี้มันเล็กเกินนะครับฝั่งซ้ายเนี่ย ก็มีโอกาสที่เป็นข้อ3ข้อ4เนี่ยเหมือนจะได้แต่มันไม่ใช่นะครับมันต้องเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมเต็มๆ โอ้พอตัดช้อยนี่ก็ตอบได้ข้อเดียวนะครับก็คือข้อ น่าจะข้อ3นะครับข้อนี้ โอเค อันนี้ ขอเช็คให้แน่ใจนะครับ เป็นอะไร ข้อนี้3แล้วก็จะมีร่องตรงนี้ ข้อ3ก็ไม่น่าใช่อีก เนื่องจาก ไอ้เส้นตรงนี้มันต้องไม่มีนะครับ เนี่ยเส้นตรงนี้ มันต้องไม่มีนะ บอกว่าข้อนี้ไม่น่ามีภาพด้านบนนะ โอเคพี่พอมองออกแล้ว ก็คือแสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่เป็นสี่เหลี่ยมใหญ่นะครับ สังเกตได้จาก hidden line ตรงนี้เห็นนะ hidden line เส้นนี้ที่มันขีดไปแล้วมันขีดขึ้นไปตรงนี้ เห็นว่ามันไม่ได้ขีดไปสุดมันเหลือพื้นที่แสดงว่ามีโอกาสที่เป็นข้อ4กับข้อ5แหละข้อนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าเอาข้อไหน ข้อ5เนี่ยไม่น่าใช่เนื่องจาก เห็นว่าไอ้ hidden line ตรงเนี้ย มันไม่น่ามีถูกไหม โอเคไหมนะครับ แล้วก็ ขีดตรงนี้โอเค ขีดตรงนี้ถือพี่กำหนดจุดไว้ให้1แล้วก็2ตรงนี้นั่นก็คือ1ขีดมา2ตรงนี้นั่นเอง ส่วนตรงนี้พี่ให้เป็น3ขีดมา4ก็คือ3ขีดมา4ตรงนี้ นะครับ ข้อนี้ก็จะได้ประมาณนี้สมมติข้อนี้พี่ให้เป็น5 6 7 8มาเขียนก็คือ5 5ตรงนี้นะโทษที ผิดนะครับ นี้ โอ้ย พี่ไม่รู้ทำไมมันชอบเลื่อนขึ้นนะ นี่ก็คือ5 6 7และ8นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ4นะ โอเคต่อไปข้อ3นะครับ ข้อ13นะ เหมือนเดิมนะครับ ภาพฉายด้านหน้านะครับด้านหน้าก็คือที่เขาชี้นั่นแหละ คราวนี้เรามองที่ hidden line ก่อนนะอย่าไปมองไอ้ที่มันเป็น พี่พูดผิดมองที่เส้นจริงก่อนเส้นจริง เรียกว่าเส้น visible line มองที่เส้นจริงก่อนไอ้ส่วนที่เป็นเส้นปะอะไรอย่าเพิ่งไปมองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองเฉพาะเส้นจริงเนี่ย ที่เห็นก็จะมี1ขีดขึ้นไป2ลงมา3แล้วก็มี4 5 6 7ตรงนี้ เพราะฉะนั้นที่เป็นไปได้ก็ตอบข้อเดียวก็คือข้อ1นะครับ ข้อ1นะครับตอบข้อ1ที่เป็นด้านฟอนต์นะ ตรงนี้ก็เป็น1 2 3 4 5 6แล้วก็7ตรงนี้ <coughs> นั่นเองส่วน hidden line ตรงนี้ก็คือที่เขาขีดไปตรงนี้นะครับ ข้อนี้ โอเค ต่อไปเรามองถ้ามองด้าน top มีไหมข้อนี้ ด้าน top โอเค ด้าน top ที่ถ้ามองก็ตอบข้อ2ครับ ด้าน top นะ ไอ้มุมนี้ก็คือหมายเลข2นั่นเอง2ถ้ามุมตรงนี้ก็คือหมายเลข3ขีดไปตรงนู้นพี่ต่อกำหนดให้เป็นหมายเลข8ก็คือมุมนี้ เห็นนะ สมมติพี่กำหนดตรงนี้เป็นหมายเลข9แสดงว่ามุมนี้ก็คือหมายเลข9นะครับ4ตรงนี้ ยังงงนะ4มันตรงกับ5แต่มันเห็น4ก่อนพี่ก็เขียน4ครับ ถ้าไป6มันตรงกับ7พี่เขียน6ครับเพราะว่า6มันเห็นก่อนถ้ามองจากด้าน top ไง นะครับก็ประมาณนี้นะครับข้อนี้ โอเค ส่วนด้าน left กับด้าน right side ไม่เห็นนะครับข้อนี้ โอเคต่อไปข้อ 14 นะครับ จากภาพฉายให้หาภาพฉายด้านบนจากภาพ3มิตินะครับ ฉายด้านบนโอเคโดยกำหนดด้านหน้าให้มันอยู่ตรงนี้ โอเค ข้อนี้ที่เห็นก็จะเป็นสี่เหลี่ยม โอ้สี่เหลี่ยมหลายอันเลยสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม แล้วก็มาเห็นพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วก็พื้นที่สี่เหลี่ยมอย่างนี้โอ้ตอบได้ข้อเดียวนะครับก็คือตอบข้อ 3 นั่นเองนะครับอันนี้ด้าน top เห็นไหมเห็นว่าเอ้าตรงนี้ไม่เป็น hidden line เหรอมันตรงกันครับ เนื่องจาก ถ้ามองดูดีๆไอ้ขอบนี้มันตรงกันมันก็เลยเห็นเป็นเส้นจริงอย่างเดียว นะครับ สมมติว่าพี่เขียนเลขให้ไว้ให้หน่อย นี่1 2 2ครับ3และ4ก็คือ สี่เหลี่ยมแรกก็คือ1 2 3และ4ก็ตรงนี้นั่นเองนะครับ เนาะแล้วก็พื้นที่ถัดมาพื้นที่ถัดมาตรงนี้ ถ้ามองด้าน front อันนี้ง่ายเลยตอบข้อ4นะครับ ในด้าน front ถ้าด้าน left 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 ก็จะมี เห็นเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมใหญ่แล้วก็เป็น hidden line หมดเลย hidden line 1 เส้น 2 เส้น 3 เส้น 4 เส้นอ่ะมาดู เป็นสี่เหลี่ยม hidden line 1 เส้น 2 เส้น 3 เส้น 4 เส้นโอเคตอบข้อ 4 อันนี้ถ้าเป็นด้าน left side นะครับ โอเคนะด้าน left side ก็คือมองมาจากตรงนี้นั่นเอง left side นะครับ ถ้ามองจาก right side ก็กลับกัน จาก ด้าน left นะครับก็คือแต่ว่าต้องเป็นเส้นจริงหมดเลยนะครับ ด้านนี้นะ ก็ต้องตอบข้อ5เนาะถ้าเป็นด้าน right side นะครับข้อนี้ดูเหมือนยากแต่ก็ค่อยมองไปมันก็มองออกอยู่นะครับ ไปข้อ 15 ข้อใดคือภาพฉายด้านข้าง นะครับจากภาพสามมิติที่กำหนดด้านข้างมี2อันไม่ได้ระบุมาว่าด้านข้างด้านไหนก็จะมีทั้งด้าน left แล้วก็ด้าน right side เอาด้าน left ก่อน พื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านล่าง พอนี้มีโอกาสที่จะเป็นทั้ง 3 แล้วก็ 5 นะครับแต่ว่า สิ่งที่ต่างกัน ก็คือมี hidden line นะครับ เนี่ยพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วมัน ถ้ามองมันต้องเห็น hidden line ตรงนี้ฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องตอบข้อ 5 ถ้าเป็นด้าน left side นะครับ left side นะ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมแล้วก็มี hidden line คั่นก็คือตรงนี้นั่นเอง นะ ถ้ามองด้าน right side right side เนี่ย ไม่มีนะครับ ด้าน right side เนี่ยจะเหมือนด้าน left แต่ว่าจะเป็นเส้นจริงหมดเลย เนี่ย ด้าน right side จะเหมือนด้าน left นะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นเส้นจริงก็คือขอบที่มันขีดไปตรงนี้ แล้วก็เส้นจริงกับขอบตรงนี้นั่นเอง นี่ถ้าเป็นด้าน right side นะ ถ้าเป็นด้านหน้าด้านหน้าก็ตอบข้อ 1 ด้าน front นะครับ ง่ายๆนะ ถ้าเป็นด้านบนล่ะ ด้านบนก็ ด้านบนตอบข้อ 4 ครับ อันนี้นะครับ ด้าน top มองออกไหม ด้าน top นะครับตรงนี้ โอเค แป๊บหนึ่ง นะครับอันนี้คือด้าน top นะ โอเคข้อ 16ภาพฉายด้านบน ถามด้านบนจากภาพ3มิติ โอเคด้านบน อันนี้นี่ถ้ามองออกนี่ตอบข้อ 2นะครับ เพราะอะไร นี่ จะมีเห็นพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ 1 2มันมีจุด3กับจุด4แต่ว่า ถ้ามองจากด้านบนเป็นเห็นจุด3ก่อนเนาะ3 4พี่ให้จุดนี้เป็น5ตรงนี้เป็น6ก็คือต้องเห็นเป็นลักษณะนี้ก่อน แล้วก็จะมี hidden line ขั้นตรงนี้ นี่ hidden line ก็คือไอ้เส้นขอบตรงนี้นั่นเอง ฉะนั้นก็ตอบข้อ2ข้อนี้ ถ้าพี่เขียนตามตัวเลขที่กำหนดไว้ก็1 2 3 5 3แล้วก็5ตรงนี้นั่นเอง ถ้ามองด้านหน้าโอเคด้านหน้าก็ตอบข้อ1ครับ ฟอนต์นะครับ โอเคไหมถ้ามองด้าน left ด้าน left นี่ตอบข้อ3 left side ตอบข้อ3ด้าน right side มีไหมเดี๋ยวดูก่อนด้าน right side ไม่มีนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคมาต่อกันที่ข้อ17ครับ ข้อใดคือภาพฉาย ด้านบนจากภาพ3มิตินะ ด้านบนนะครับ โทษทีพี่อ่านผิดเนาะภาพฉายด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับโทษที ด้านหน้านะครับ ลองตอบดูว่าจะตอบอันไหน ข้อนี้ง่ายนะ ตอบข้อ 2ครับ เพราะอะไรเห็นไหม อันนี้มันอยู่ด้านซ้ายมือเห็นนะไอ้ที่สูงๆก็มีอยู่ข้อเดียวที่เป็นด้านซ้ายมือก็ตอบข้อ2อย่ามางง ตอบข้อ5นะครับ ข้อ5นี่ผิดนะ เขาเอาตรงนี้มาหลอกเลยนะว่ามันมีเฮ้ยมันเห็นตรงนี้ด้วยเนี่ยซึ่งก็จะเป็นมุมมองนี้ซึ่งมันไม่ใช่นะครับตรงนี้จะมองเห็นก็ต่อเมื่อมองจากด้าน left ด้าน left side นะครับ เนาะอย่างงนะครับ ข้อนี้ถ้าตอบ ด้าน top view ตอบข้อ4นะครับ ได้ไหม นี่ถ้า top ตอบ4นะครับ สังเกตไอ้สี่เหลี่ยมบนยอดนี้ก่อนก็ได้เนี่ยเล็กๆตรงนี้ มันก็คือตรงนี้นั่นเอง เราก็จะเห็นเหมือนเป็นขั้นบันไดนะครับก็ ตอบข้อ4นี่แหละ ถ้ามองด้าน right side ไม่เห็นมีอะไรนะครับ โอเค ด้าน left มีไหม ด้าน left ตอบข้อไหน ข้อ5ใช่ไหมไม่ใช่นะตอบข้อ1ถ้าเป็นด้าน left side นะครับ โอเคมาต่อที่อีก2ข้อนะครับข้อ18ไม่ใช่ภาพฉายของสามมิติอันนี้นะครับ ข้อไหนไม่ใช่ภาพฉายของสามมิติอันนี้เรามองก่อน ไล่ไป เขาดันไม่กำหนดมาด้วยนะว่า อันไหนคือภาพด้านหน้ามีแต่ลูกศรสมมติว่าอ้างอิงตามลูกศรว่าอันนี้เป็นด้านหน้าแล้วกัน โอเค ด้านหน้าก่อนด้านหน้าจะเห็นเป็นข้อไหน ข้อไหนครับ ภาพด้านหน้า ข้อ5นั่นเอง นี่ถ้าด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นเป็นฟอนต์เอ้าพี่ไม่ใช่ข้อ1หรอไม่ใช่ครับ น้องเห็นว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือไอ้สี่เหลี่ยมตรงนี้ น้องมองจากในภาพจะเห็นว่ามันไม่ใช่ เป็นเท่ากันนะอันนี้มันยาวกว่าเพราะฉะนั้นตอบข้อ5นะครับแต่ข้อ1เนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมที่มันเป็น จัตุรัสสี่เหลี่ยมด้านเท่านะครับ สี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับซึ่งไม่ใช่ ถ้ามองด้าน left บ้าง มองด้าน left บ้างนะครับด้านซ้าย ก็เห็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านล่าง ก็จะมีข้อไหน แล้วก็สี่เหลี่ยมตรงนี้ ก็สี่เหลี่ยมตรงนี้ข้อไหนครับข้อ2นะครับถ้าเป็นด้าน left side hidden line ตรงนี้ก็คือไอ้ขอบที่มันไม่เห็นนั่นเอง เห็นด้าน top บ้าง ด้าน top ตอบไหนตอบข้ออะไรครับ ข้อ ข้อ 3 นะครับ อันนี้จะเป็นด้าน top ตอบข้อ 3 ไป นี่ตัด choice ตรงไหนได้อีก left ไปแล้ว top ไปแล้ว front อ่ะเหลือภาพด้าน right side มองด้าน right side บ้าง right side นะครับ right side ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อ 4 นั่นเอง Right side ตอบข้อ 4 นะครับแสดงว่าข้อที่ผิดก็คือข้อ 1 จริงๆมันผิดตั้งแต่มันไม่ใช่ สี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงนี้เนาะ แต่เราก็มองให้ครบนะเอาชัวร์นะ ข้อ 19 ข้อใดนะครับ ไม่ใช่ภาพฉายของภาพ3มิติที่กำหนดให้ ไล่เหมือนเดิมนะครับ เราจะ รู้จักลูกศรเรากำหนดให้เป็น front ก่อน จากลูกศรเรากำหนดให้เป็นภาพด้านหน้า เพราะฉะนั้นจะตอบข้อไหนครับ ถ้าเป็นภาพด้านหน้าตอบข้อไหน ก็ถ้ามองตรงนี้ เป็นพื้นที่ยาวๆเลย ยาวๆตรงนี้นะครับ จาก1ไป2อ่ะก็คือตอบข้อ 1นะครับถ้าเป็นภาพด้านหน้าเนาะอันนี้เป็น front นี่ ก็คือ1ไป2มี hidden line ตรงนี้ก็คือไอ้ขอบด้านหลังตรงนี้นั่นเอง ต่อไปด้าน top บ้างด้านบน ก็ถ้าสังเกตดูมีตัว L ตรงนี้กับ L กับหัวตรงนี้ น่าจะเป็นข้อไหน ระหว่างข้อ3กับข้อ4ยังงงเนาะเรา จริงๆเขาไม่ได้กำหนดว่าด้านหน้าตรงไหนแต่เราสมมุติว่าจากข้อก่อนๆหน้านี้เขากำหนดว่าตรงนี้เป็นด้านหน้าแสดงว่าต้องตอบข้อ3นะครับถ้าเป็นด้าน top ตอบข้อ3นะถ้าเป็นด้าน top ตอบข้อ3นะครับ เหลือ front top เหลือ right side กับ left right side ตอบข้อไหนครับ สมมติพี่กำหนดให้ right side ตรงนี้ คือเราก็กำหนดตามข้อก่อนๆที่เขาเคยกำหนดมานั่นแหละก็น่าจะถูกต้องแล้วนะครับ Right side ตอบข้อไหนครับถ้าเป็น right side right side เนี่ยจะตอบข้อ 5 นะ right side ตอบข้อ 5 นะครับ แล้วเป็นด้าน left ล่ะ left ก็เห็นเป็นสี่เหลี่ยมข้างหน้าตรงนี้ก่อน สี่เหลี่ยมตรงนี้ สี่เหลี่ยมตรงนี้ ตอบข้อ 2 นะครับ แต่นี้เป็น hidden line ก็คือขอบตรงนี้นั่นเอง นี่ก็เป็น left side เพราะงั้นข้อที่ผิดก็คือ ข้อใดที่ไม่ใช่ภาพฉายก็คือตอบข้อ 4 นะครับ ข้อนี้นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 20 ข้อใดไม่ใช่ภาพฉายของภาพ 3 มิติที่กำหนดให้ โอเค เราค่อยๆมองนะครับ เอาสมมติกำหนดไว้เหมือนเดิม ก็คืออ้างอิงตามข้อก่อนหน้านี้ของเขา ด้านหน้า เอาด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าต้องเห็นเป็นรูปตัว U แล้วก็มี hidden line เป็นขอบวงกลมวงกลม เพราะฉะนั้นตอบข้อ ด้านหน้าตอบข้อ 2 ครับ front โอเค ด้าน top บ้าง ด้าน top ตอบข้อไหน ข้อไหนครับ ข้อ 3 หรือข้อ 4 หรือข้อ 5 ข้อไหนครับ 3 4 5 ตอบอะไรดี ตอบข้อ 4 ครับ ถ้าเป็นด้าน top นะ เพราะอะไร เห็นวงรูเจาะตรงนี้ไหม ซึ่ง 3 มันไม่มี hidden line นะครับ แต่ 4 มีก็ถูกต้องแล้ว ต่อไปด้าน left บ้าง left ซ้าย แล้วก็ right side ตรงนี้ ก็เห็นเป็นเหมือนครึ่งวงกลมเป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็มีรูเจาะตรงกลาง ซึ่งก็ตอบข้อ 1 ใช่ไหมถ้าเป็นด้าน left side ถ้าเป็นด้าน right side ก็ตอบเหมือนกัน เพราะรูปมันสมมาตรไง ก็รูปก็จะออกมาเหมือนข้อ 1นี่แหละครับ ถ้าเป็นด้าน right side นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นได้ทั้ง left side แล้วก็ right side นั่นเอง เอาละเหลือ 2 ข้อ เหลือ 2 ข้อ เรามาดูว่า เอ๊ะ ข้อ 3 ยังไง ข้อ 5 มันคืออะไร ข้อ 5 นะครับ เห็นเป็นเส้นจริงเป็นสี่เหลี่ยมหมดเลย แล้วก็จะมี hidden line ขั้น hidden line ขั้น แล้วก็เป็นตรงนี้ เพราะฉะนั้นข้อ 5 เป็นด้านไหน เราเป็นด้านใต้นะครับ bottom นะครับ ข้อ 5 เนี่ยเป็นด้านใต้นะ Bottom นะครับตัว M ก็คือด้านใต้นะครับ เนาะอันนี้ แสดงว่าข้อที่ผิดก็คือข้อที่ไม่ใช่ก็คือข้อ 3 นั่นเอง เนาะ นะครับโอเค ว่าเป็นการทบทวนนะครับการเป็นการมองภาพฉาย ครับดูว่าภาพ3มิติและภาพฉายมันจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค ไงช่วยกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำวิดีโอสอนแบบนี้นะครับ โอเคก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ